เยาะเย้ยล้ำเส้นอาจจะถูกลงโทษก็ได้ครับโอ้โหล่าสุดทางโทนี่สโคนะครับ ซี อี โอ ของพรีเมียร์ลีกนั้นส่งคำเตือนไปที่เหล่าผู้เล่นที่ชอบฉลองประตูด้วยท่าทางเยาะเย้ยคู่แข่งจนล้ำเส้นอาจจะถูกลงโทษจากผู้ตัดสินก็ได้นะครับ สองสัปดาห์ก่อนครับทางด้านของอิลิมานเอดิยายกองหน้าเอเวอร์ตันครับโดนผู้ตัดสินอย่างทีมโรเบร์ตสันแจกใบเหลืองภายหลังยิงจุดโทษเป็นประตูชัยเหนือไบรตันแล้วดีใจโดยขยับแขนเหมือนนกนางนวลกระพือปีกเนาะ อาทิตย์ล่าสุดครับไมค์ลุยส์เคลลี่แบ็กซ้ายของอาร์เซนอลยิงประตูใส่แมนซิตี้ในเกมเปิดบ้านถล่มไป ห้าหนึ่ง แล้วดีใจเลียนแบบเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกคู่แข่งแต่รอดการลงโทษ ฉะนั้นของชิโอวอลคอตครับตำนานอาร์เซนอลเนี่ยชื่นชมคาแรคเตอร์ของลุยส์เคลลี่แต่อดีตแข้งรายอื่นอย่างแกรี่เนวิลกับจานันเจมี่คาราเกอร์มองว่าเป็นการไม่ให้ความเคารพคู่แข่งเลยนะครับ กฎของ เอฟ เอ บัญญัติเกี่ยวกับท่าดีใจไว้อยู่แล้วนั่นก็คือ ผู้เล่นสามารถฉลองเมื่อทำสกอร์ได้แต่การฉลองต้องไม่มากเกินไปและต้องไม่ทำให้เกิดการถ่วงเวลาเกินเหตุการฉลองประตูที่เป็นการแสดงออกในทางยั่วยุเย้ยหยันหรือสร้างความโกรธเคืองเนี่ยอาจถูกตักเตือนโดยผู้ตัดสิน กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสโคในฐานะหัวหน้าผู้บริหารลีกสูงสุดของอังกฤษก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์กับสื่อถูกถามถึงวิธีที่ทีมงานผู้ตัดสินควรใช้จัดการท่าดีใจของผู้เล่น ซี อี โอ ประจำงานนี้ก็บอกเลยครับบอกว่า เราต้องรักษาสมดุลเราชอบที่จะได้เห็นการฉลองประตูมีบางท่าที่ตลกและก็บันเทิงมาก ขณะเดียวกันเราต้องขีดเส้นใต้เอาไว้ และถ้าดีใจเมื่อมีการล้ำเส้นนั้นไปจนถึงขั้นการเยาะเย้ยหรือวิพากษ์วิจารณ์ใส่ตัวคู่แข่งแล้วเนี่ยเราจะต้องจัดการกับมัน อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของโทนี่สโคครับ ซี อี โอ ของพรีเมียร์ลีกได้ออกมาเตือนเหล่าแข้งที่ชอบ ดีใจฉลองเกินเหตุทำท่าดีใจเยาะเย้ยคู่แข่ง ระวังโดนระวังโดนนะครับ เดี๋ยวโดนสอยอีกเดี๋ยวก็งามไส้เลยทีเนี้ยนะฮะ อ่ะไปดูกันที่ข่าวสารของคนนี้กันหน่อยครับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับฟอนเต้ไม่อยากจะเชื่อว่าไม่มีทีมจากอังกฤษที่สนใจอยากจะคว้าตัวโอซิมเฮนเลยเหรอนะครับ จากด้านของโชเซ่ฟอนเต้ครับกองหลังตัวเก่าของชาวโปรตุเกสนะครับไม่อยากเชื่อว่าจะไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกทุ่มเงินซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮนเอามาร่วมทีมโดยมั่นใจศักยภาพเพื่อนเก่าว่าจะเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษได้สบายๆอย่างโอซิมเฮน ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียอย่างโอซิมเฮนเป็นหนึ่งในนักเตะที่หลายสโมสรให้ความสนใจโดยเฉพาะในอังกฤษครับแต่ว่ายังไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นจากปัญหาเรื่องของค่าฉีกสัญญาที่สูงถึงหนึ่งร้อยสิบสามล้านปอนด์จนสุดท้ายต้องไปเล่นกับกาลาตาสรายแบบยืมตัวณเวลานี้ ทางฟอนเต้ที่เคยเล่นร่วมกับโอซิมเฮนสมัยอยู่ลีลในฝรั่งเศสยอมรับแปลกใจมากที่ไม่เห็นสโมสรไหนในอังกฤษอยากจะคว้าตัวโอซิมเฮนไปร่วมทีมพร้อมยกย่องฝีเท้าว่าจะลุยในพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอนสำหรับโอซิมเฮน ฟอนเต้บอกว่า เชลซีต้องการกองหน้าอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนลองมองที่เชลซีแล้วเหล่าตำนานที่พวกเขามีในแนวรุก ในฐานะกองหน้าเขาสามารถเป็นดิดิเย่ ดร็อกบาอีกคนสำหรับเชลซีได้เลย พวกเขามีสไตล์การเล่นที่แตกต่างและดร็อกบาคือตำนานแต่เขามีความเร็วเปี่ยมไปด้วยพละกำลังและมีเทคนิคโอซิมเฮนเอาชนะในการดวลแบบตัวต่อตัวและมีลูกโหม่งที่ทรงพลัง ผมเห็นโอซิมเฮนไปกาลาตาสรายซึ่งผมคิดว่ามันโง่มากที่ไม่มีสโมสรในในพรีเมียร์ลีกเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนหากโอซิมเฮนได้เล่นในพรีเมียร์ลีกผมคิดว่าเขาจะเล่นงานพวกกองหลังด้วยความดุดันความเร็วความฉลาดและทรงพลัง ผมเคยดวลกับเขาในแชมเปี้ยนลีกและผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังกับผมในฐานะเพื่อนที่อายุเกือบเกือบสี่สิบปีเท่าไหร่แต่มันเกือบยังเป็นฝันร้ายอย่างแท้จริงเขาเป็นนักเตะที่ทำงานหนักและคู่ควรกับความสำเร็จที่ได้มา ผมแทบรอไม่ไหวที่ได้เห็นโอซิมเฮนเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่คุณอยากเห็นลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์และเราจะเห็นว่านี่คือคนที่คู่ควรกับพรีเมียร์ลีกวิกเตอร์โอซิมเฮน อันนี้คือสิ่งที่ฟอนเต้นะครับได้ออกมาแสดงความไม่อยากจะเชื่อ ที่ไม่มีทีมไหนยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวโอซิมเฮนมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็รอดูแล้วกันเนาะต่อกันเลยที่ลามินยามาลนะครับฉะนั้นของริวันโดเชื่อว่ายามาลจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในอีกไม่ช้า ลามินยามาลจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตอันใกล้จากมุมมองของริวันโดตำนานแข้งบาร์เซโลนาครับ ริวันโดตำนานนักเตะบาร์ซ่าเชื่อมั่นว่าลามินยามาลจะกลายเป็นผู้เล่นหมายเลขสิบของบาร์ซ่าและก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในอนาคตอันใกล้ ตามจากที่เขาเปิดเผยกับเดียริโอสปอร์ตเมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ริวันโดเปิดใจบอกว่า เขาเล่นราวกับว่าเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีมีประสบการณ์มากมายเขาเล่นได้อย่างสบายๆมีการพูดไปแล้วว่าในฤดูกาลหน้าเขาจะสวมเสื้อหมายเลขสิบ ด้วยบุคลิกที่เขามีเขาจะกลายเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งผู้เล่นดีที่สุดในยุโรปและในโลกในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอน ยามาลเป็นนักเตะที่ผมชื่นชมผมชอบสไตล์การเล่นของเขา เขาคืออัญมณีของบาร์เซโลนาเป็นเด็กหนุ่มที่สมควรได้รับสิ่งดีๆทั้งหมดที่เขาทำเพื่อคนที่เขาเป็น คุณจะบอกได้ว่ายามาลเป็นคนถ่อมตัวเขาไม่ยอมปล่อยให้ชื่อเสียงหรือเงินทองครอบงำจิตใจของเขาและผมชื่นชมนักเตะที่มีทัศนคติแบบนั้นจริงๆฉะนั้นของริวันโดเองครับยังคาดหวังว่าบาร์เซโลนาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงแชมเปี้ยนลีกในอีกไม่ช้าเหมือนกันครับบอก ผมเคยคิดว่ามันยังเร็วไปที่จะพูดถึงการลำเอียงของบาร์เซโลนาผมบอกว่าจะต้องใช้เวลาสักพักในการเป็นผู้ชนะแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งเพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยช่วงเวลาที่ยากลำบากการเปลี่ยนแปลงโค้ชปัญหาภายในสโมสร แต่ตอนนี้พวกเขากำลังเล่นได้ดีมากฟุตบอลของเขาทำให้แฟนบอลและคนทั้งโลกตะลึงงัน ซึ่งกำลังสนุกกับการชมการเล่นของทีมอีกครั้งมีเกมอีกมากมายรอเราอยู่ข้างหน้า แต่ในวันนี้ผมมองว่าบาร์เซโลนามีโอกาสดีที่จะได้ไปไกลในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ นอกจากนี้ครับริวันโดเองยังคาดหวังว่าสามประสานแนวรุกของบาร์ซ่าทั้งเลวานดอฟสกี้ราฟินญาแล้วก็ยาเมาจะสานต่อผลงานที่ดีต่อไปครับบอกว่า เลวานดอฟสกี้ยาเมาแล้วก็ราฟินญามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับบาร์เซโลนาได้การเล่นของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าทีมมีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากเมื่อมองจากภายนอกคุณจะเห็นได้ว่าผู้เล่นในทีมมีความเชื่อมโยงกัน มีสมาธิและไม่เห็นแก่ตัว อันนี้คือสิ่งที่ริวันโดได้ออกมาพูดถึงบาร์เซโลนายาเมาแล้วก็สามประสานแนวรุกของบาร์ซ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของคีแรนทริปเปียกันหน่อยมีรายงานบอกว่ากาลาตาสรายจากตุรกีหวังสอยทริปเปียก่อนตลาดตุรกีปิด ทีมจากแดนไก่งวงกาลาตาสรายแกพยายามที่จะเซ็นสัญญากับคีแรนทริปเปียแบ็คขวาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมให้ได้ หลังตลาดซื้อขายในตุรกียังไม่ปิดนะครับ พวกเขามองหาฟูลแบ็กแล้วก็เซนเตอร์แบ็กใหม่ให้ทันก่อนตลาดซื้อขายจะปิดลงในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้สำหรับตลาดตุรกีนะครับทริปเปียเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่กาลาตาสรายมองไว้แต่ตอนนี้การเจรจาเดียวนี้ยังเต็มไปด้วยความซับซ้อน กาลาตาสรายอยากที่จะปิดดีลให้ได้ก่อนวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่พวกเขาจะต้องส่งรายชื่อนักเตะสำหรับศึกยูโรปาลีกรอบน็อกเอาท์ พวกเขามีคิวลงเล่นเกมเพลย์ออฟเจอกับอาเซสนะครับแล้วก็หากผ่านเข้ารอบไปได้ก็จะมีคู่แข่งแบบแมนยูหรือท็อตแนมสเปอร์รออยู่ในรอบสิบหกทีมสุดท้าย ฤดูกาลนี้ครับดาวเตะวัยสามสิบสี่ปีอย่างทริปเปียลงสนามให้นิวคาสเซิลไปสิบเจ็ดเกมแต่เขาเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับติโน่ ลิฟราเมนโตไปแล้วทำให้ได้เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปแค่ห้านัดเท่านั้น สาลิกาดงนิวคาสเซิลยังปล่อยกองหลังออกจากทีมไปแล้วคนหนึ่งในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมด้วยการเปิดทางให้ลอยเคลสลีย์ไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัวพ่วงเงื่อนไขบังคับซื้อขาดตอนซัมเมอร์นะครับ ก็คือมองไว้ก่อน สำหรับทางกาลาตาสรายในการที่อยากจะดึงคีแรนทริเปีย เอาไปเป็นแบ็คขวาอยากหาเซนเตอร์แบ็คใหม่ด้วยนะครับ รอดูว่าจะสมหวังก่อนวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ก็คือตลาดตุรกีจะปิดก่อนวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะก็ต้องรอดูครับว่าสมใจอยากไหมจะได้ตัวไหมนะครับ ฝากด้วยครับสำหรับ U-Score สามหกห้า เอส ถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับแจก iPad Air เอ็ม สอง ยี่สิบ รางวัลเงินรางวัล หนึ่งหมื่น และ สองหมื่น เนี่ยมากกว่า สี่สิบ รางวัล กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้รักล้นใจรางวัลล้นมือกับ U-Score สามหกห้า เอส ใครสนใจก็อย่าลืมอย่าลืมมีอันดับหน้าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเนาะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสาร ก็พยายามอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่อง อัปเดตให้ฟังแบบยาวๆสำหรับพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ